ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ครบทั้งดีไซน์ พื้นที่และฟังก์ชันการใช้งาน วันนี้ออตตี้พาทุกคนมาชมบ้านหรู 3 ชั้นใจกลางพัทยา ที่สร้างบนที่ดินกว่า 292 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยถึง 818 ตารางเมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเหมาะกับใครนะคะที่อยากอยู่อาศัยแบบครอบครัวใหญ่ จะอยู่อาศัยแบบถาวรหรือจะเป็น Holiday Home ก็ได้ และยังเหมาะกับนักลงทุนที่กำลังมองหาสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะทำเลตรงนี้นะคะสะดวกมากๆเลย อยู่ทำเลหนองไม้แก่นนะคะ อยู่ใกล้กับอ่างชากนอก และยังไม่ไกลจากหาดจอมเทียนค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ ที่เราสามารถจะทำเป็นลานจอดรถเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างด้านหลังของออตตี้ค่ะ ขวามือตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถในร่มนะคะ ที่เราสามารถจอดได้ถึง 3 คันเลย และถ้าหากใครนะคะที่มีรถไฟฟ้านะคะ เรายังมีการติดตั้ง EV Charger มาให้พร้อมเลยค่ะ สังเกตว่าบริเวณนี้นะคะ ทุกคนกว้างขวางมาก จะจอดรถตู้ 3 คันก็ยังได้เลยค่ะ เดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะ เดินทัวร์บริเวณด้านนอกบ้านก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ บริเวณที่ติดกับลานจอดรถเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องแม่บ้านค่ะทุกคน ซึ่งมีมาให้ถึง 2 ห้องเลย ด้วยความที่วิลล่าหลังนี้นะคะ เป็นวิลล่าที่มีขนาดใหญ่ค่ะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ต้องมีแม่บ้านนะคะ ช่วยเราดูแลบ้านนะคะ ดูแลความสะอาดรอบๆของตัวบ้านเราค่ะ และมุมนี้ค่ะทุกคนแยกออกมาจากโซนห้องแม่บ้านเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นครัวไทยที่เอาไว้สำหรับเตรียมอาหารนะคะ ก็คืออย่างแม่บ้านที่อาศัยอยู่ห้องตรงนี้นะคะ เขาจะมีโซนห้องครัวส่วนตัวโดยที่เขาไม่ต้องเข้าไปยุ่งหรือว่าเดินเข้าไปในบ้านของเราโดยที่เราอาจจะไม่ได้อยู่บ้านนะตอนนั้นนะคะ คือแม่บ้านเขาก็จะมีโซน living ของเขาค่ะ และเดินออกมามุมนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนข้างบ้านนะคะ ทุกคนสังเกตว่าทุกมุมเขามีการปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ เผื่อว่าเราอยากจะ จัดเป็นโซนนั่งเล่น outdoor ตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้วยความที่มุมบ้านของเขานะคะ เขาจะมีช่องแสงธรรมชาติ แล้วก็จะเป็นช่องลมนะคะ เวลาออตตี้เดินอยู่ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าไม่ร้อนเลยค่ะ เพราะว่าลมโกรกตลอดทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในบ้านกันเลยนะคะ จากประตูทางเข้าหลักนะคะ พอเปิดเข้ามาค่ะจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ให้ความรู้สึกที่โอ่โถงมากๆเลยค่ะ ด้วยเพดานนะคะที่สูงถึง 9 เมตร และมาพร้อมกับ chandelier ประดับให้สวยหรูแบบนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเขาจะดีไซน์แบบ Modern Luxury นะคะ ทุกคนจะเน้นในเรื่องของงานหินแท้นะคะ งานกระจกแล้วก็ detail เล็กๆเนี้ยเราจะทำจากสแตนเลสเลยค่ะ ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นมุมที่รับรองแขกได้ดีทีเดียวเลยนะคะ เรียกได้ว่าเปิดประตูเข้ามาประทับใจตั้งแต่วินาทีแรกเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะคะ และมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 818 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะ เดินไปทัวร์มุมนู้นก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นโซนห้องครัวค่ะ เป็นครัวยุโรปนะคะ มาพร้อมกับชุดโต๊ะรับประทานอาหารสวยหรูเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่จะเป็นห้องครัวห้องรับประทานอาหารนะคะ เป็นครัวแบบยุโรปค่ะทุกคน ครัว built-in นี้นะคะเขาจะทำจาก top หินแกรนิตนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นครัวแบบ L shape นะคะ ขนาดกว้างขวาง ถือว่าการทำอาหารหรือว่าจัดเตรียมอาหารถือว่าสะดวกเลยนะคะ ทุกคนเป็นไซส์กำลังดีเลยค่ะ ส่วน island ตรงนี้นะคะเขาจะเป็นหินโปร่งแสงนะคะ ซึ่งไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลยค่ะ ทุกคนจะมีบางโครงการคอนโดนะคะ ที่ออตตี้จะเห็น detail ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นบ้านพูลวิลล่าแบบนี้นะคะออตตี้เห็นตรงนี้เป็นที่แรกเลย เวลากลางคืนนะคะ สวยงามมากค่ะ เพราะว่าเขาจะมีไฟซ่อนด้านในนะคะ ให้บรรยากาศหรูหราและโรแมนติกมากๆเลยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ detail ต่างๆ ตรงนี้เป็น shelf วางไวน์หรือว่าหากใครไม่ได้ชอบดื่มนะคะ จะวางเป็นของตกแต่งของเล็กๆ น้อยๆที่เราชอบได้ค่ะ มามุมนี้ค่ะ ทุกคนจะเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหาร ตรงนี้จัดไว้ให้ 6 ที่นั่งนะคะ และมุมนี้นะคะดีมากเลยค่ะ ทุกคนมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วยิ่งมีน้ำตกนะคะ ที่ไหลลงมาจากชั้น 2 ค่ะ ให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายตลอดทั้งวันที่อยู่ในบ้านเลยค่ะ ซึ่งห้องครัวนี้นะคะจะแยกออกมาจากโซนห้องนั่งเล่นเมื่อสักครู่ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะเขาจะดีไซน์เป็นแปลนแบบตัว U ค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มาพร้อมกับลิฟต์ส่วนตัวด้วยนะคะ ทุกคนอยู่ทางด้านขวา แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูชั้น 2 นะคะ เดี๋ยวออตี้จะพาทุกคนเดินไปทัวร์2ห้องนอนที่อยู่บนชั้น 1 กันก่อนค่ะ และเราก็มาถึงห้องแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็น 1 ห้องนอนบนชั้น 1 ค่ะทุกคนด้วยความพิเศษของห้องนี้นะคะ ก็คือเป็นห้องแบบ Pool Access ค่ะ ด้วย detail ในห้องต่างๆนะคะออตี้ค่อนข้างชอบ เพราะว่าเขาใส่ใจรายละเอียดในเรื่องของการทำ built-in นะคะทุกคน built-in ต่างๆนะคะเขาจะมีไฟซ่อนแบบนี้นะคะ ให้ความหรูหรา แล้วก็อย่างตู้เสื้อผ้าเขานะคะ เวลาเราเปิดออกมาจะเป็นไฟแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะทุกคน กระจกสีชานะคะ กรอบ rose gold นะคะ ทุกคนเหมาะกับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ได้ค่ะห้องนี้ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ทุกห้องนอนเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวแบบนี้เลยนะคะ แยกโซนเปียกแห้งให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้างกันยังมีอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ตรงนี้นะคะออตตี้อยากจะพาทุกคนเข้าไปดูทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็ทุกมุมของบ้านหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าใครที่ชอบงานละเอียดนะคะ detail ต่างๆนะคะ ที่เป็นแบบเรียบหรูนะคะ ก็บ้านหลังนี้เลยค่ะ ทุกคนเรียกได้ว่าจบเลยนะคะ ส่วนห้องนี้ก็ สวยงามเหมือนกันค่ะทุกคนและเขาจะได้ในเรื่องของแสงนะคะแสงธรรมชาติแล้วก็ตรงนี้เราจะมีเฉลียง เล็กๆตรงนี้นะคะหรือว่าเราอาจจะวางเป็นเซตโต๊ะเล็กๆนะคะเอาไว้จิบกาแฟยามเช้านะคะหรือเอาไว้นั่งเล่นชมวิวสระว่ายน้ำของเราตอนเช้าก็ยังได้ค่ะ นี่นะคะด้วยดีไซน์ของบ้านหลังนี้นะคะเรียกได้ว่าทุกมุมของบ้านค่ะสามารถมองเห็นวิวต่างๆภายในบ้านของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นวิวสระว่ายน้ำวิวสวนหย่อมนะคะและแม้กระทั่งการใช้กระจกนะคะที่รอบตัวบ้านเราอะค่ะจะทำให้บ้านของเรานะคะดูโปร่งแล้วก็สบายตาแล้วก็ไม่อึดอัดเลยค่ะแล้วก็ด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะเขายังจะมีเป็นลานที่เราสามารถต่อเติมเพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะพอเราเปิดออกมานะคะเป็นลานกว้างเลยค่ะเราจะต่อเติมทำเป็นแบบศาลานั่งเล่นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งห้องรับรองก็ได้เช่นกันค่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะสังเกตว่าบริเวณรอบๆบ้านนะคะทุกคนรายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะเรียกได้ว่าอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะไม่อึดอัดเลยตรงนี้นะคะอาจจะเสียงดังนิดนึงค่ะเพราะว่าเราเปิดน้ำตกนะคะซึ่งน้ำตกตรงนี้ค่ะจะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากชั้น2นะคะทุกคนนี่นะคะเหมือนแบบเรามาพักพูลวิลล่าหรือว่าโรงแรมหรูๆเลยค่ะทุกคนแต่ว่านี่จะเป็นบ้านของเรานะคะส่วนสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะจะมีขนาด 4.5 คูณ 9 เมตรแล้วก็ไฟในสระว่ายน้ำนะคะสามารถเปลี่ยนได้หลายสีมากๆเลยค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะหลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จแล้วเรายังสามารถมาชำระร่างกายก่อนเข้าไปในบ้านของเราได้นะคะทุกคนทุกมุมทุกรายละเอียดนะคะเขาดีไซน์แล้วก็จัดตกแต่งมาให้หมดแล้วค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะขึ้นไปดูชั้น2ของตัวบ้านกันนะคะตามมาเลยค่ะ และในการขึ้นไปชั้น2นะคะทุกคนอาจจะกังวลว่าบ้าน2ชั้น3ชั้นนี้อาจจะลำบากสำหรับใครที่มีเด็กๆหรือว่าผู้สูงอายุหรือเปล่าตรงนี้เรามีบันไดตรงนี้นะคะใครที่อยากชอบเดินนะคะอยากออกกำลังกายก็สามารถขึ้นบันไดตรงนี้ได้นะคะแล้วเราก็ยังจะมีลิฟต์ด้วยนะคะทุกคนซึ่งลิฟต์ตรงนี้นะคะดีมากเลยเพราะว่าถ้าใครที่มีผู้สูงอายุนะคะที่เขาอาจจะใช้วีลแชร์นะคะก็สามารถมาใช้ลิฟต์ส่วนตัวตรงนี้ได้ค่ะแต่เดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะขึ้นไปชั้น2โดยการใช้ลิฟต์ส่วนตัวตัวนี้ค่ะ พอถึงชั้น2นะคะทุกคนด้านซ้ายมือนะคะจะเจอกับห้อง Master Bedroom ห้องแรกนะคะเดินเข้ามาค่ะกว้างขวางมากๆเลยแล้วก็ห้องนี้นะคะยังมีระเบียงส่วนตัวค่ะทุกคนที่เราเปิดออกไปนะคะชมวิวสระว่ายน้ำหรือแม้กระทั่งทักทายสมาชิกในบ้านของเราได้นะคะเดี๋ยวที่จะพาเดินออกมาดูว่าระเบียงนะคะมีขนาดกว้างขวางขนาดไหนตรงนี้ค่ะทุกคนสามารถวางเป็นเซตโต๊ะ2ที่นั่งก็ยังได้นะคะเอาไว้นั่งจิบไวน์นะคะนั่งดูบรรยากาศ ได้ยินเสียงน้ำตกแบบนี้นะคะทำให้ผ่อนคลายตลอดทั้งวันเลยค่ะ ออตตี้ค่อนข้างชอบการใส่ใจรายละเอียดของ detail ของมุมต่างๆภายในบ้านนะคะสำหรับใครที่ชอบบ้านที่เป็นสไตล์แบบ modern luxury ออตตี้ว่าทุกคนอาจจะชอบบ้านหลังนี้นะคะทุกคนเพราะว่าคือทุกอย่างเขาจัดตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มุมนี้ค่ะจะเป็นมุมห้องนั่งเล่นนะคะภายในห้องนอนของเราเองหรือว่าจะเป็นมุมที่เอาไว้นั่งเช็คงานนะคะเอาไว้นั่งดูทีวีหรือว่าจะเอาไว้เช็คข่าวสารนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก่อนที่เราจะลงไปด้านล่างค่ะ แล้วก็ห้องแต่งตัวของเขานะคะจะแยกออกมาบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นกระจกแบบนี้ความเป็นส่วนตัวมันจะเป็นยังไงมันจะเวลาเราแต่งตัวจะมีคนเห็นไหมตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่ากระจกตรงนี้นะคะเขาดีไซน์มาสำหรับเป็นห้องแต่งตัวโดยเฉพาะนะทุกคนสามารถปิดแล้วก็เปิดได้นะคะใครอยากโชว์ก็เปิดไว้แบบนี้นะคะแต่ว่าใครอยากจะปิดนะคะเพื่อความเป็นส่วนตัวก็สามารถปิดได้เลยค่ะตรงนี้นะคะตี้ค่อนข้างชอบมากเลยเพราะว่าในการใช้กระจกตรงนี้ค่ะจะทำให้บ้านของเราดูไม่คับแคบนะคะพอเราเลื่อนออกมาค่ะเข้ามาก็จะเป็นโซนแต่งตัวเป็น walk-in closet นะคะที่มีพื้นที่มากพอในการที่จะนั่งแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะคะเขาจะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะทุกคน เปิดออกมานะคะก็จะมีไฟติดอัตโนมัติแบบนี้นะคะแล้วก็ detail ของเขาเป็นแบบกระจกสีชานะคะเป็นขอบ rose gold แบบนี้เลยนะคะหรูหรามากๆเลยค่ะแล้วก็พื้นที่ข้างในค่อนข้างกว้างนะคะที่มองว่าใส่เสื้อผ้าได้เพียงพอแน่นอนค่ะและซ้ายมือตรงนี้นะคะพอเราเดินเข้ามาแล้วก็จะเป็นโซนห้องน้ำซึ่งห้องน้ำตรงนี้นะคะมีขนาดที่กว้างมากๆค่ะทุกคนเขาแบ่งโซนนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนอาบน้ำเป็นห้องอาบน้ำตรงนี้แล้วก็มาพร้อมกับอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่แบบนี้แช่ได้2คนเลยนะคะแล้วก็ตัวซิงค์ตรงนี้ค่ะจะเป็นซิงค์ His and Her นะคะสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแล้วก็ตัวโถสุขภัณฑ์ตรงนี้นะคะจะเป็นโถแบบอัตโนมัตินะคะของคอตโต้ค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเดินออกไปดูทางด้านนู้นกันนะคะซึ่งมุมนู้นค่ะจะมีอีก2ห้องนอนเพราะว่าบนชั้น2ของตัวบ้านนะคะเขาจะมี3ห้องนอนค่ะมีห้อง Master Bedroom 2ห้องนะคะแยกโซนกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่3นะคะเหมาะกับเป็นห้องลูกๆของเราหรือว่าจะเป็นห้องรับรองแขกก็ได้นะคะทุกคนทุกห้องนอนนะคะเขาจะมีระเบียงมาให้แล้วก็สามารถเปิดออกไปเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะแล้วก็ detail ต่างๆนะคะทุกคนแต่ละห้องเขาจะมีดีไซน์ที่คล้ายกันแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวค่ะโซนแต่งตัวตรงนี้จะ ย่อขนาดเล็กลงมาหน่อยนึงนะคะแต่ตู้เสื้อผ้าที่เขาให้ก็จะเป็นตู้ขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ลึกสามารถจุของได้เยอะเลยค่ะส่วนห้องน้ำตรงนี้ก็กว้างมากค่ะทุกคนเนี่ยค่ะพื้นที่กว้างมากเลยแล้วก็มีสุขภัณฑ์อะไรต่างๆครบให้หมดแล้วแยกโซนเปียกแห้งนะคะแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยค่ะเขาจะเป็นพื้นแบบต่างระดับนิดนึงตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วเดินเข้ามาโซนตรงนี้จะเปียกจะแฉะไหมนะคะ ต่อไปค่ะห้องสุดท้ายนะคะอยู่ไม่ไกลนะคะอยู่ข้างกันนี่เองค่ะ นี่ค่ะพอเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับโซนตรงนี้ก่อนเป็นแบบ sexy bar ตรงนี้ค่ะก็จะได้เป็นวิวแบบต้นไม้นะคะเป็นสวนตรงนี้นะคะซึ่งติดกันไม่ได้มีเพื่อนบ้านเลยนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะด้านขวามือก็จะแยกออกมาเป็นห้องน้ำซึ่งห้องนี้ก็จะได้ห้องน้ำใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคนพอๆกันกับห้อง Master Bedroom ห้องแรกเลยค่ะเขาก็มีสุขภัณฑ์ต่างๆมาให้แล้วนี่นะคะที่ค่อนข้างชอบ detail กันที่เขาทำไฟซ่อนค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบกระเบื้องแบบเป็นลายหินนะคะให้ความหรูหรานะคะคลาสสิกแล้วก็ไฟซ่อนต่างๆตรงนี้นะคะทำมาให้คือถ้าตอนกลางคืนนะคะบ้านหลังนี้นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะด้วยการที่เขาใช้ไฟนะคะแล้วก็กระทบกับแสงกับกระจกกับตัวหินนะคะทุกคนแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะทุกคนบนชั้น 3 ยังเป็นลานกว้างนะคะเป็นลานดาดฟ้าขนาดใหญ่เลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะเต้อยากจะพาทุกคนมาชมมุมนี้นะคะเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งของบ้านเรานะคะมองลงไปนะคะสามารถทักทายกับสมาชิกในบ้านของเรานะคะแล้วก็ detail ตรงผนังตรงนี้ค่ะจะไม่ใช่เป็นผนังเรียบเขาจะเป็นงานกระจกซึ่งสะท้อนเห็นวิวทุกมุมของบ้านเลยค่ะขึ้นไปชั้น 3 นะคะเราก็จะใช้ลิฟต์เหมือนกันนะคะทุกคนเป็นลิฟต์ ตัวเดิมตรงนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะบนชั้น 3 นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะทุกคนเขาจะเป็นบริเวณรูปทรงแบบตัว U แบบนี้ค่ะซึ่งขวามือตรงนี้ค่ะจะเป็นลานกว้างเลยที่เรามีการปูเป็นหญ้าเทียมแบบนี้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้สอยบริเวณนี้เพิ่มเติมสามารถต่อเติมหลังคาผ้าใบตรงนี้ได้เอาไว้เป็นพื้นที่ดินเนอร์ outdoor ก็ได้นะคะแล้วก็ใครที่อาจจะเป็นแบบสายรักสุขภาพบริเวณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบริเวณที่มีวิวสวยเราอาจจะทำเป็นลานโยคะลานออกกำลังกายเล็กน้อยๆกับเพื่อนๆของเราได้ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการบ้านวิลล่าสุดหรูที่เหมาะกับการอยู่อาศัยแบบครอบครัวใหญ่หรือจะเอาไว้เป็นการลงทุนนะคะออตตี้ว่าบ้านหลังนี้เหมาะเลยค่ะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะที่ไม่ได้มีจำนวนบ้านเยอะนะคะเพราะมีเพียง3หลังเท่านั้นค่ะค่อนข้างมีความ privacy มากๆเลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วใครที่ต้องการบ้านที่แบบหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยก็แนะนำเป็นบ้านหลังนี้เลยค่ะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้รีบนะคะเรายังมีอีกหลังนึงอยู่ข้างกันนี่เองค่ะที่กำลังก่อสร้างซึ่งบ้านหลังนั้นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะสามารถสอบถามได้ค่ะ ใครนะคะที่อยากจะให้ออตตี้ไปรีวิวบ้านโครงการไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลย และใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับราคานะคะบ้านหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 49.9 ล้านบาทค่ะ ทุกคน Fully furnished เลยได้ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อออตตี้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถาม หรือดูภาพเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ